กเตือนบ่มา แม่มา คอยท่าเบิดเวลาสิพงตามเอาอย่างกะบ่ได้ มีแต่ ได้ไว้คืนนั่นละนะ ลูกแม่ ดีงามเสนอสุนีละไง เราโอกาสวันนี้อาตมาภาพจะได้อ่านว่านาทีของแม่โตรณีสืบต่อไปใจความว่า สามาตาปะละฝ่ายว่ามารดาที่ชื่อว่าโตรณีผู้เป็นหญิงม่ายสามีตายหลายปีแล้ว มีลูกชายชื่อว่าเมธิยะมีลูกสาวที่ชื่อว่าภาวดีต่างก็มีความหมาย นั่นก็หมายถึงมีคู่ครองแล้วก็ทำให้หายห่วงแต่ทรัพย์สมบัติทั้งปวงยังไม่ได้แบ่งให้กับใคร เอกที่มันต่างอยู่มาแล้ววันหนึ่ง แม่โตรีจะออกเอ่ยเผยวาจาพูดกับผู้เป็นบุตรีและบุตราของตนออกไปว่า นี่ล่ะเมธิยะและภาวดีเอ้ยแม่ในเฒ่าแก่ลนแห้งปีปนหมดกำลัง ให้พระกันมาฟังตนมารดาสีสั่งสอนห้อนบันในพระกันหัวหูคนโน้ของตนแม่ ตั้งแต่โหของแก่ท่านยมอย่าบ่นไหวเด้อ เมธิยะภาวดีลูกที่รักของแม่
สาภาวดีฝ่ายว่าภาวดีฟังวาจีของมารดาสั่งสอนว่าให้รู้คนจะทำบุญในภายหลัง เรื่องคนนางฉันไม่สนใจอยากจะได้มรดกจึงหยิบยกเอาเรื่องราวขึ้นมากล่าวกับมารดาว่า แม่เอ้ย เรื่องเดียวนี้พระบดีน้อยมีพ่อนอนสอนพางอายมิทยาเอาพี่นั่งมาห่มเงื่อนหาดเข่าอย่ามาเอาเรื่องคน
เอา มันคือวางจัง
ให้เจ้าเรื่องแรงมุ่นแรงมั่งสังขยะคุณเนาะเสน่ห์คนบุญ
เอา ว่าคือวางสิแหละข้างแพงแก้วอีแม่
เอา
อันแม่เอิญมานี่บ่ได้ว่าเสียมาแบ่งมุ่นผ่านมั่งได้เดียวเนี่ย อันเอิญมานี่ทั้งไผ่ทั้งเคยทั้งหลวงทั้งเต่าเอิญมานี่สิมาให้โอวาทสิบอกลั่งสั่งสอนเสด็จเดียวเนี่ย
อันเจ้าเป็นผู้บาสติ
แต่ว่าแม่ผู้บาแต่ว่าอันแม่กัน
แต่ว่ากู
เนาะก็บอกอยากให้โอวาทแนะนำแนวดีแนวบ่ดีเสือตัว
โอ้ยอยู่เมืองกระสอนเสากระสอนเอียงกระสอนแรงกระสอน
นี่
จะมาสอนหยังกระดับกระเดือแต่ลูกก็หูอยู่ว่าคุณนั่งอันเนี้ยอันนั้นนักก็บอกจักเถื่อ
อันแนวไหนเดี๋ยวนี้
มุ่นซะแล้ว
โม่น อยากโง่บ่โม่น
อยากหูแล้วเนาะ
แรงมาจากหอดสุรินทร์คือบ่ไปราศีบ่โม่นอยู่
กูว่ามันมีโม่นนะ บ่มีแต่ราศีเลยตอนนั้นก็
อัน เอาแบบไหน
เอาพวกนั้นกันนะเอาอย่างนั้น
อันมรดกกันกันอีหลา
มาบอกเรื่องคุณเรื่องขันหนีเนาะ
โอ้ยเนาะ อันเรื่องโม่นเรื่องบางดันบ่ไปใส่ดอกคำแพงแก้วอีแม่ พอลงใจใส่เสียจากไปแล้วกะหลายปีบุญกุศลกบ่ท่านได้เฮ็ดอุทิศหา
ไว้
พวกเจ้าก็ได้ลูกได้พ่อมาแล้ว สมพ่อให้แม่กระจังสิให้ดอกจะได้จะเฮ็ดบุญพอแล้วซะก่อนเนาะคอย
อย่ามาบอกบุญอย่ามาบอกบุญเฮ็ดบุญพออยู่นี่เด้อ
เป็นหยัง
ท่านเราไปหินซื่อๆได้ภาษาบาทซื่อๆน่ะ ไปให้หนังให้พระเจ้าพระสงฆ์
เอา
ให้พระเจ้าเจ้าของสิบดีก็บอก
โอ้ยพระสงฆ์องค์พระเจ้าเป็นกับเป็นเนื้อหน้าบุญเนาะ
ไปก็เป็นหน้าบุญกัน
ทำมันกับคนละส่วนคนละแบบนี่ล่ะ
ไปเฮ็ดหาบุญหยังหาพอ
เอาไปนะพอตัวเป็นผู้มีบุญมีคุณเนาะท่านรับแขกให้หน้าพระฐานให้พูดพอกับนี่พูดแม่กับสมกันอยู่นี่ล่ะ
ไปหาบอกน้ำปลาเสียสัตว์เสียไส้วะ
เนี่ย ก็จะมาทีละลูกปล่อยไม่ไงตอนนี้
มันจะว่าจะไหนหูบอ
ประมาณไหน
โตบุญนี่เป็นอย่าง
ตัวบุญเป็นอย่าง
เพราะน้ำกดกลางนะข่อย
เอา
โตบางนะเขาหลักคนเหลือง
วาย อ่านว่าไม่เข้าใจความหมายว่ายี่หลาเดี๋ยวนี้
เข้าใจยังไง
ตัวบนนั่งพระดังก้นกลาง
ข่อยหัวดำคนกลางข่อยเป็นตัวบน
มันบ่เป็นการแนวนี้
การนั่นไหน
อันหัวดำก้นกลางเนี่ยหมายถึงว่าเอากี่เผิงมาเฮ็ดเทียนจุดบูชาพระนั่นก็เป็นว่าตัวบุญ
เอา
แต่ว่าอันตัวบาปนั่งหัวดำโลดหัวดำมันบ่แม่นได้อีหลามันบ่แม่นพาได้เป็นตัวบาป
โอ้ยพระแท้หัวโลดหัวเหลืองพระแท้หัวโลดหัวดำเดี๋ยวนี้
ข้าพุทธเจ้าพระเราเปรียบเทียบก็เป็นพิจารณาธรรม ถ้าว่าอันตัวบาปนั่งหัวโลดหัวดำบ่แม่นพระได้ตัวบาป
เป็นอย่าง
บาปคือการกระทำพอเห็นก่อนแม่สอนแต่ตะกี้แต่เจ้าลูกว่า2ว่า3ไม่บอกว่าอันที่ละ